ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวหมวกเกียวน่ารัก คือมันเป็นความผิดพลาดของฉันเองแหละที่ ไม่ไปอ่านประกาศให้กระจ่าง ดูแค่ความสามารถที่เขียนในจี้เครื่องราง คือถ้าดู เฉพาะที่เขียนในจี้เครื่องรางเนี่ย ยังไงมันก็ตีความไปได้เป็นสลาย การป้องกัน แต่ไปดูในประกาศมันไม่มีคำว่าสลาย คือมันเป็นความผิดของฉันเองอะ แล้วก็มันเป็นความผิดที่แบบว่า นะ ไม่อยากจะพูดเลยอะ คือหมวกเนี้ย มันเป็นหมวกป้องกัน ป้องกันเฉพาะการดูดเท่านั้น แล้วก็ไม่ป้องกันการเตะ การเชิญ คือมัน มันจะมาทำไมอ่ะ ป้องกันแบบเนี้ย ใช้ออฟป้องกันดีกว่า ต่อให้มาเปอร์เซ็นต์หกสิบสาม ถ้าไปเจอ จี คอ ไปเจอเฟย์ ไปเจอวิกเตอร์ ไปเจอโลโล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ก็มีโอกาสที่จะโดนสลาย ก็อย่างที่ฉันพูดน่ะ ทุกวันเนี้ย มัน โดนโจมตีจนไม่รู้จะโดนโจมตียังไงแล้วอะ เขาก็ยังไม่เอาหมวก จะ คือเขาก็เอาหมวกป้องกันเข้ามาแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นหมวกป้องกันที่ทุกคนต้องการไง คือถ้ามาหมวกป้องกันแบบเนี้ย ฉันใช้หมวกสงกรานต์แล้วก็ออฟป้องกันดีกว่า พูดไว้ณที่นี้เลย คนที่ทำอีเวนต์นี้ เลือกหมวกสงกรานต์ แล้วก็ไปรีออฟป้องกันใส่ หรือมีออฟป้องกันอยู่แล้ว เอาหมวกสงกรานต์เลย พูดจริงเอาหมวกนี้มา มันไม่คุ้ม คือถ้าฉันเข้าใจความสามารถถูกตั้งแต่แรก ฉันจะไม่ทำอีเวนต์นี้เลย เพราะว่าฉันไม่ได้ใช้ คือมันมีข้อเสียเยอะอะ ไปเจอสายวิกก็ลำบาก แล้วทุกวันนี้ถ้าเรา ไปเล่น มันก็ไม่ใช่ทุกรอบไง ที่จะเจอสายล้มที่เป็นสายดูด เพราะว่าไปแผนที่อารีนาอย่างแรกเลยคือนาเดียนิโคมาละ หรือไม่ก็สายบัตรเชิญ ไปแผนที่หัตถเทพ ก็เจอ ไอริน แล้วไอรินอ่ะมัน มันมันไปได้หลายแผนที่ไง แล้วไปแผนที่อื่นถ้าเจอสายวิกอย่างเงี้ยมันก็ลำบากคือมันเอามาแล้วแทบจะได้ใช้น้อยอ่ะใช้ออฟป้องกันยังดีกว่าอันนี้คือในความคิดของฉันนะแต่ไหนๆก็ได้มาแล้วเรามารีวิวกันดีกว่าฉันจะใช้มูฮุนนะส่วนจี้เครื่องรางอื่นๆก็จะมีป้ายไม่ขายแป้นลอยฟ้าเจ็ตแพ็คเคาน์เตอร์เราก็มาเจอกับนาเดียคือฉันต้องการเจอสายดูดแต่แจ็คพอตมาเจอนาเดียเลย ก็คือเตรียมตัวสุขิตถ้าเราวิกเขาไม่ทันมาส่องจี้เครื่องรางนะเขามีหมวกเทพลามีแก้หลุมดำมีบอลทองแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นแปนยาน ขอส่องก่อนว่าเขามีตัดการ์ดไหม โอเคมีตัดการ์ดหกสิบ เขาทอยเก้า คือเราจะต้องรีบจบวิกอะ ความสามารถติดขอมาตรงนี้แล้วก็จะทอยเบิ้ลสองเบิ้ลสองนะ ทอยเบิ้ลสอง โอเคออกสองอยู่ แล้วก็รอบนี้จะทอยเบิ้ลสองอีกครั้งหนึ่งนะ ออกสามลุ้นแป้นลอยฟ้าแป้นลอยฟ้าไม่ติด เอาล่ะเขาจะทอยอะไร จะทอยลงหลุมดำไหมหรือแป้นยานเขาจะติดแล้วเด้งกลับเงา มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เขาทอยสองนะเขากลับเงา บอลทองติดไหม บอลทองติดเขากลับมาสร้างแลนด์มาร์ค คือแบบ เราเตรียมตัวสู่ขีดเลยนะถ้าป้ายสีเราไม่ติดเพราะว่าเขาจะทอยลงหลุมดำและกลับเงาอีกครั้งหนึ่ง ป้ายสีป้ายสี โอเคป้ายสีติด โอ้โห ป้ายสีติดครั้งเดียวใช้การ์ดนางฟ้าไป ยังไม่โดนตัดการ์ดถือว่ายังดวงดีอยู่ เขาทอยเบิ้ลสอง ออกเกาะอีก ทอยสี่ คุณพระ จี้เครื่องรางเขาเนี่ยติดดีเกินไปไหม คือเราจะต้องรีบจบเกมให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ทอยเบิ้ลไปเลยนะ ออกเก้าแป้นลอยฟ้าไม่ติด คืออวยฉันบ้างขอร้องล่ะนะขอร้องล่ะ เขาทอยสี่ลงหลุมดำ ถ้ารอบนี้ป้ายสีเราไม่ติด ก็คือตุย แล้วก็น่าจะตุยด้วย พูดจริงจากใจไม่ได้โม้ ล้มเลย ล้มไปเลย อย่าไปฝืน ก็คือฉันเล่นแผนที่รถไฟมา เกือบสิบรอบไม่เจอสายดูดเลย ทีนี้เรามาดูข้อเสียของหมวกนี้ เวลาเจอสายวิกก็คือจบ จบ จบตั้งแต่เห็นตัวละครแล้วอะนอกจากจะเล่นตัวละครสายล้ม แต่ถ้าล้มไม่ทันก็มีโอกาสที่จะโดนจบวิกอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่างที่ฉันบอกหมวกสงกรานต์มีออฟป้องกันยังดูมีภาษีกว่าเยอะเลยนะ ถึงเปอร์เซ็นต์การป้องกันมันจะต่างกันก็เถอะ เดี๋ยวฉันจะทอยสี่ก่อนนะ แล้วก็เซตเนี้ยฉันไม่ได้พกหลุมดำมาด้วย ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอสายวิกไง ฉันตั้งใจมาตามหาสายล้มที่เป็น สายดูด แต่ก็ไม่เจอเลย เจอแต่นาเดีย แล้วแบบน้ำตาไหลหมวกเรามันไม่กันนาเดียไง วาร์ปเขาติดนะ เขาคงจะไม่วาร์ปมา เอ้า เขาวาร์ปมา วาร์ปมาลดเกต แล้วก็น่าจะทอยเบิ้ลสอง สองออกสี่ มาลุ้นกันว่าวาร์ปห้าสิบเราติดไหม สร้างสถานีต้นทางไป ทอยเบิ้ล เบิ้ลด้วย แปนลอยฟ้าติดไหม แปนลอยฟ้าไม่ติด ขอวางไฟดับที่ตรงนี้ แล้วรอบนี้ก็ทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะ แต่หมวกเนี้ยมัน ดูเหมือนว่ามันจะทอยแม่นมั้งนะ ไม่รู้ว่าจะทอยแม่นเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่า โอเคออกห้า แปนลอยฟ้าไม่ติดลงหลุมไปเลยจ้ะ เจ็ตแพ็กติดนะ เดี๋ยวฉันจะขอมา มาไกลๆการ์ดดวงละกัน มาที่เบอร์ลิน วาร์ปเขาติด เขามาที่ฉัน แล้วก็เลือกมาข้างหน้า แล้วก็ทอยต่อเบิ้ลสี่ คืออย่างที่บอกอะ เราเจอสายวิก หมวกเนี้ยมันเสียเปรียบแน่นอน เขาทอยเจ็ด เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นอกเหนือจากหมวกไม่ติดอะ ป้ายไม่ขาย เจ็ตแพ็คเคาน์เตอร์ของฉัน ก็ไม่ติด มัน มันเกินไปไหม มันเกินไปหรือเปล่า ขอลากเขาไปละกันนะ
ไฟกำลังจะออกแล้ว
เดี๋ยวเรามาส่องจี้เครื่องราง จี้เครื่องรางของเขาเนี่ยก็มีหมวกสงกรานต์ มีแป้นลอยฟ้า มีหลุมป้องกัน สี่สิบ แล้วก็มี jetpack counter คือ หมวกสงกรานต์กับออฟป้องกันอ่ะ ก็อย่างที่บอกมันดูดีกว่าหมวกนี้เยอะ นี่ฉันพูดซ้ำหลายรอบมากเลยนะ เพราะว่าฉันรู้สึกผิดหวังไง ไม่รู้ว่าปิดมาทำไม ปิดมาก็ไม่ได้ใช้ รีวิวเสร็จฉันก็เก็บเข้ากุเลย คือเรามีโอกาสแพ้วิกสูงแล้วนะตอนเนี้ย ฉันจะขอมาที่เมืองข้างหน้าละกัน
สามารถสร้างสถานีต้นทาง
แล้วก็จะทอยเบิ้ลสองนะ สองออกเก้า ขอเปลี่ยนคำพูดที่ว่าหมวกนี้ทอยแม่น มันไม่ต่างกับหมวกอื่นเท่าไหร่เลย
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เดี๋ยวฉันจะไปทำลายหมวกสงกรานต์ของเขาก่อนนะ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เอ๊ะ ยังทำลายไม่ได้สิ เขาทอยเบิ้ลสี่ jetpack counter ของเขาหมดละ รอบนี้เขาทอยเบิ้ลสิบสอง แป้นลอยฟ้าติด เขาไปสร้างแลนด์มาร์กนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาน่าจะทอยลงหลุมดำลุ้นมุดหลุม โอเค แป้นลอยฟ้าเขาติด คือเนี่ย มัน มันเป็นข้อเสียของหมวกนี้จริงๆอ่ะ แล้วมันเป็นข้อเสียที่ ใหญ่หลวงด้วยนะ ไม่ใช่เล็กๆ ทอยเบิ้ลสิบสองไป
สิบสอง
เดี๋ยวฉันจะต้องไม่ต้องหรอกซื้อแล้วก็โดนขัง วาร์ปติด ดีนะที่ jetpack counter ของเขาหมดแล้ว เขาทอยเบิ้ลสองแป้นลอยฟ้าติดนะ โชคดีที่ว่าสีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันกลับมาแล้ว เราเลยยังไม่แพ้วิก
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
มาลุ้นกันว่า ใน turn ต่อไป warp ของเราจะติดไหม คือถ้า warp ติดเราจะชนะ ก่อนจะไปลุ้น warp ลุ้นป้ายไม่ขายก่อนนะ เธอ ป้ายไม่ขายแปดสิบไม่ติด ทอยเจ็ดปะ ออกเก้า คือมันเกินไป มันเกินไป มันเกินไป คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะมาซื้อตรงนี้นะ
ใช้การป้องกันไหม
แล้วก็ลุ้นว่า หมวกสงกรานต์จะขังไหม เอาล่ะ
มาสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
หมวกสงกรานต์ไม่ขังนะ
ออกแล้ว
โอกาสที่เราจะชนะได้ก็คือทอยไปป้ายสี กดขี้คู่ทอยเบิ้ลสิบสองก่อน ออกสิบ มาที่การ์ดดวงนะ เสี่ยงดวงลุ้นเคลื่อนย้ายทันที
เมืองที่จะโจมตีเลย
ก็คือแพ้แล้วแหละ
ดับเบิลสิบสอง
เธอดูดิ เดี๋ยวนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่เลือกจบเกมเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เอางั้นเราทอยเบิ้ลสิบสองนะ ลุ้นป้ายสี
สิบสอง
คืองง ทำไมเขาไม่จบเกม ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวหมวกเกี้ยวน่ารัก ก็ถือว่าเป็นการรีวิวข้อเสียแล้วกันเนาะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ